รถน่ะ
หายใจบ่ออกติ
เออ
จำได้บ่ล่ะทางไปคลินิกอ่ะ
เออจำทางได้บ่
เออบ่ทันได้มีใครเคยไป
บ่ทันได้ฮู้อยู่เด้
ไปโรงพยาบาลเด้
ได้ทั่วแม่นวลแม่นวลหมู่เป็นอีกแล้ว
จวด ผมดำ
รอก่อน
จวดจวดจวด
เอาได้ปลาแดกบ่
ให้เรากินกันไว้เลยนะ
ผมลำ
เล็กหน่อยไปใส่
แซ่บ เด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
จ้องเห็นเล่าเหมือนกันนะ
กินเบิด ซอยจุ
นั่นน่ะ
เอาปะกินข้าวเหนียวปะ
กินแล้วก็ยายข้าวเหนียว
แม่ปลูกเราลงจากโลละประมาณนั้น6 โลหรอ
หลายอยู่นะ
เออเห็นเหมือนแล้ว
มันวิตามินเบิร์กับไฟเบอร์แล้วเหมือนมันบ่รู้ว่าแล้วกินมัน อันเอาแจ่วมาจำไหม
เนาะ
ลอง
มันบ่เข้ากันนะเนื้อเว้ย
เปิดตู้เย็นมาได้ก็หอมห้วย <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งหมูซั่นน่ะ แซ่บ
เขาก็อันนี้
แม่น จบจบพักเสียง
ประเทศลาวก็ยัง จังเปลี่ยนไปกิน เขาเจ้ามาไง
แซ่บอยู่เด้
สมนี่ยังก็ รดน้ำ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ต้องพัก
ตัว
ก่อนแน่น่ะ
กิน
พลิกไปพลิกมาอยู่มันหิว
นะครับ
นี่เป็นแซ่บหลาย
อันเนี้ย
อันนี้คือบ่มีไผบายนี่
เงินอื่นเขาป้อนลูกป้อนหลานกูเลยป้อนแต่หมานี่แหละคุณ ป้อนแต่เขาหมานี่ล่ะ
หมากับลูกคือกันนะลูก หมาก็มีหัวใจ
รู้จักเบิดได้ของบ่ได้
ตักกินมัน คือนกแก้วนะ
ตับหวานแห้ง
กินบ่เป็นนั่นอันนี้มันแบบตับ
ไปเคี้ยวน้ำ
ตะกี้ก็เป็นบ่เป็นกินบ่เป็น
มันเผา
กินเยอะ
อืม อืม พอก่อนไปหาแม่แล้วกัน
กินน้ำถือเนี่ย